เมื่อเราต้องออกเดินทางไปที่อำเภอหล่มสักจากอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ จุดจุดหนึ่งที่เราจำเป็นที่ต้องผ่านเลยทุกๆครั้งเมื่อเราเดินทางบนทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ค่ะ นั่นก็คือสามแยกไฟแดงบุ่งน้ำเต้าค่ะ ที่นี่มีดีอะไรทำไมทุกคนต้องผ่านทำไมทุกคนไม่เคยแวะกัน วันนี้อยากให้ทุกคนลองแวะดูค่ะ
ถ้านึกถึงบุ่งน้ำเต้าทุกคนนึกถึงอะไรคะ ที่นี่นะคะตำบลบุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ และตอนนี้สถานที่เบอร์รี่อยู่ตอนนี้นะคือศาลหลักเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัย เอ๊ะทำไมเพชรบูรณ์เนี่ยมีศาลหลักเมืองถึงสองที่ ถ้าเป็นในตัวเมืองเนี่ยจะเรียกว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ แต่ถ้าอยู่ที่นี่บุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มสักนะคะ จะเรียกว่าเป็นศาลหลักเมืองแห่งที่สองของประเทศไทยค่ะ เพราะว่าเพชรบูรณ์ย้อนไปในอดีตการนะคะ จะบอกเลยว่าเพชรบูรณ์เนี่ยเคยจะได้เป็นเมืองหลวงของประเทศไทยมาก่อนนะ หลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบนี่เลยค่ะ บุคคลที่อยู่ด้านหลังของเบอร์รี่นะคะ ท่านจอมพลปพิบูลสงครามในยุคสมัยที่ท่านเนี่ยได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็มีเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองทำให้มันมีปัจจัยที่เราอาจจำเป็นที่จะต้องย้ายเมืองหลวงมาเป็นเพชรบูรณ์แห่งนี้ค่ะ และที่สำคัญก็ทิ้งร่องรอยทางประวัติศาสตร์ไว้เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เบอร์รี่จะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวบุ่งน้ำเต้ากัน ไปดูกันว่าบุ่งน้ำเต้าเนี่ยมีอะไรดีมีอะไรเด่นกันบ้างไปค่ะ
และที่นี่นะคะนอกจากเราจะได้สักการะศาลหลักเมืองเพชรบูรณ์แล้วนะคะ เรายังจะได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ประวัติความเป็นมาได้จากพิพิธภัณฑ์จอมพลปในบริเวณศาลหลักเมืองแห่งนี้ของเราอีกด้วยค่ะ และในช่วงเทศกาลนะคะ ทุกๆปีก็จะมีงานสมโภชศาลหลักเมืองเพชรบูรณ์เป็นงานท่องเที่ยวประจำปีเรียกได้เลยว่าสนุกสนานแล้วก็ครึกครื้นมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกร้านค้าต่างๆ และการแสดงประจำถิ่นก็สามารถมาท่องเที่ยวกันได้นะคะ และที่นี่ก็มีสถานที่เล่นน้ำสงกรานต์ที่ขึ้นชื่อ นั่นก็คือถนนปิ้งไก่ข้าวเบือค่ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่าลืมแวะมาร่วมสนุกกันที่นี่ด้วยนะคะ ก่อนจะไปเที่ยวกันต่อที่บุ่งน้ำเต้าของเราแห่งนี้ค่ะ ขออนุญาตหาอะไรรองท้องก่อนนะคะ ที่นี่มีของดีของเด็ดที่มาแล้วถ้าไม่ลองถือว่าพลาดมากๆค่ะ กับปิ้งไก่ข้าวเบือไปลองชิมกันเลยนะคะ ไม้ละสิบบาทเท่านั้นค่ะ เส้นทางต่อไปเราจะเดินทางไปที่วัดถ้ำสมบัติค่ะ แหล่งรวมประวัติศาสตร์ของตำบลบุ่งน้ำเต้าค่ะ
และตอนนี้นะคะสถานที่ที่เราอยู่ที่นี่นะคะนั่นก็คือสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำสมบัตินั่นเองนะคะหรือเขาเรียกว่าอีกชื่อหนึ่งคือถ้ำจอมพลป.พิบูลสงครามค่ะหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าถ้ำฤาษีสมบัติค่ะซึ่งด้านหลังของเบอร์รี่นะคะที่อยู่ด้านในเนี่ยนะคะก็คือ ถ้ำนะคะที่สมัยก่อนเนี่ยนะคะมีประวัติศาสตร์ก็คือว่าถ้ำเนี้ยเคยจะกลายเป็นท้องพระคลังนะคะจะให้ดูทุกคนดูทางด้านนี้ก่อนนี่ อันนี้เขาเรียกว่าถ้าถ้าเบอร์รี่เรียกไม่ผิดถ้าเรียกผิดต้องขออภัยอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นปาการปาการก็เหมือนประมาณว่าเป็นประภาคารที่เอาไว้ดูในระยะสูงค่ะเผื่อมีคนเข้ามานะคะอันนี้จะเป็นปูนที่ก่อผสมอิฐนะสมัยก่อนจะบอกว่าสิ่งปลูกสร้างเขาไม่ได้ทำแข็งแรงขนาดนั้นก็จะเป็นไม้เป็นอิฐเป็นหินเป็นปูนผสมกันไปเพราะว่าจะบอกก่อนว่าระยะเวลาการก่อสร้างมันสั้นจริงๆนะคะแล้วก็การกระทำสิ่งแบบนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นความลับเลยคนในประเทศรู้น้อยมากสำหรับการย้ายท้องพระคลังทรัพย์สมบัตินะคะหรือว่าแม้กระทั่งพระแก้วมรกตที่ได้นำมาประดิษฐานที่นี่ก็เพิ่งถูกเปิดเผยมายังไม่นานนี้นะคะว่าพระแก้วมรกตเนี่ยเคยถูกย้ายมาประดิษฐานอยู่ที่นี่ ที่ศาลหลักเมืองที่เราไปสักการะมาเมื่อสักครู่นี้เราก็เลยเห็นว่าที่นั่นก็มีอาองค์จำลองของพระแก้วมรกตด้วยเช่นเดียวกันค่ะด้านในเนี่ยจะมีประดิษฐานนะคะของพระพุทธรูปเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายปางเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเราเปิดให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในนะคะก็ จะเป็นผนังถ้ำแบบนี้นะคะหลายๆท่านที่บอกว่าเอ๊ะไม่เคยมาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้ำระดับเนี้ยมันพอที่จะเก็บสมบัติของชาติหรอแต่จริงๆแล้วอะทางเดินทางไปทางไกลทางด้านนู้นนะคะจะมีทางเดินลงไปแต่ตอนเนี้ยเขาไม่แนะนำให้ให้เข้าไปนะคะเพราะว่ากลัวให้เกิดกลัวที่จะเกิดอันตรายเพราะเราไม่ได้มีการที่สำรวจเส้นทางไว้เพื่อการท่องเที่ยวนะคะแต่ที่เนี่ยก็จะมี การเข้ามาปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็มีมีการบูชาสิ่งต่างๆมากมายที่นี่นะคะก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆใครที่บอกอยากมาขอพรที่นี่ก็แนะนำเป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับการมาเที่ยวที่บุ่งน้ำเต้าค่ะ และที่นี่นะคะก็คือวัดถ้ำสมบัตินะคะซึ่งวัดถ้ำสมบัติเนี่ยนะคะจะอยู่ทางขึ้นนะคะสำหรับสำนักสงฆ์ถ้ำฤาษีสมบัติที่เราไปมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ นอกจากที่นี่จะเป็นวัดวาอารามให้ประกอบศาสนพิธีแล้วนะคะที่นี่ยังมีอีกหนึ่งสิ่งค่ะที่อยากให้คนเดินขึ้นมาสักการะนะคะนั่นก็คือพระพุทธรูปนะคะที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ใจกลางหุบเขานะคะก็ถ้าเราขึ้นไปถึงตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าเราจะมองเห็นทิวทัศน์และภูเขาโดยรอบเลยด้านหลังตรงนี้ค่ะคือสิ่งที่เราขึ้นไปมาเมื่อสักครู่นี้ทุกคนลองมองตามนะถ้าปากถ้ำอยู่ทางด้านนี้แล้วสิ่งที่มันลึกเข้าไปด้านในถ้ำจะต้องมีความลึกแบบมากๆเลยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นความอ่าเป็นความชาญฉลาดของการเลือกพื้นที่และยุทธศาสตร์นั่นเองค่ะถ้ามาดูทางด้านนี้ค่ะทุกคน ด้านนี้นะคะ นอกจากเราสักการะอาองค์พระประธานตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยด้านฝั่งนี้นะคะ เราก็จะมองเห็นวิวเรียกได้เลยว่าเห็นวิวได้กว้างขวางมากๆ คือถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยด้านหลังของเรานั้นเนี่ยเราเห็นเลยว่าเป็นภูเขาแบบล้อมรอบแบบนี้เลย นั่นก็คือสัญลักษณ์ของเพชรบูรณ์ค่ะ เพราะมองไปทางไหนต้องเจอแต่ภูเขานั่นเอง เราจะบอกก่อนว่าบุ่งน้ำเต้าเนี่ยหลายคนบอกว่าเป็นเมืองทางผ่าน เป็นเมืองที่ผ่านแล้วผ่านเลย แต่ถ้าคุณไม่แวะคุณจะไม่ได้เที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวดีๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยววันเสาร์นะคะ เราจะมีตลาดนัดด้านล่าง ใครที่มาหากับข้าวอยู่อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยค่ะ ที่นี่มีอาหารพื้นถิ่นเยอะมากๆเลย มาเที่ยวกันเยอะค่ะ บุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
บุ่งน้ำเต้ายังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกหนึ่งแห่งที่ควรค่าแก่การมาเที่ยวมากๆนั่นก็คือน้ำตกธารทิพย์ค่ะทุกคน แต่ว่าช่วงที่เรามาถ่ายทำเนี่ยเป็นช่วงฤดูฝนค่ะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเข้าไปในอุทยานนะคะที่เป็นน้ำตกธารทิพย์ได้น่าเสียดายมากๆค่ะ แต่ครั้งหน้าเนี่ยถ้าน้ำตกธารทิพย์พร้อมให้เข้าชมเมื่อไหร่เนี่ยจะเก็บภาพมาฝากทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ